พร้อมนะ
ค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่อีกบูธหนึ่งนะครับโรงเรียนบ้านสกำตอนนี้ผมอยู่กับคุณครู
คุณครูศรีประภาสพงษ์เดชวัฒนาพรค่ะ
วันนี้มีนวัตกรรมตัวไหนมานำเสนอครับ
วันนี้เป็นคนถนัดเรื่องการสอนแบบบูรณาการเป็นเพลง เพราะฉะนั้นสอนทุกครั้งก็ต้องสรุปเนื้อหาเป็นเพลงทุกครั้งค่ะ ซึ่งในการกว่าจะมาเป็นเพลงนี้เราก็จะมีกระบวนการ7ขั้นตอน ก็คือ1เล่นให้รู้ ดูให้เป็น เน้นให้เขียน เปลี่ยนให้อ่าน ผ่านให้ประเมิน เพลิดเพลินให้ประยุกต์ ขั้นสุดท้ายคือเรามาประยุกต์เป็นเพลง ในเนื้อหาทั้งหมดที่เราเรียนในแต่ละชั่วโมงค่ะ
ผลจากการใช้นวัตกรรมเนี่ยนักเรียนที่ส่งผลกับนักเรียนครับ
ก็จะแบ่งเป็น3กลุ่มนะคะ จากนวัตกรรมตัวนี้มาจากกลุ่มเด็กอ่อน ซึ่งเป็นเด็กที่จะไม่จำในเนื้อหาที่เขาเรียนก็เลย บูรณาการขึ้นมาว่าทำอย่างไรให้เขาได้จดจำขั้นก็เลยนำขั้นตอนไปทดลองใช้ พอประสบผลสำเร็จตรงนั้นก็เลยได้มาใช้กับกลุ่มปกติ กลุ่มปกติเนี่ย เกิด active learning โดยอัตโนมัติ และก็ที่สำคัญที่สุดเขาสามารถบูรณาการด้วยตนเอง ที่ในการแต่งเพลงด้วยตนเอง แล้วขั้นที่สำเร็จในขั้นสุดท้ายที่ทำให้เกิดความภาคภูมิใจก็คือผลของ ONET พัฒนามาต่อยอดมาทั้ง 5 ปีค่ะ
นักเรียนสามารถนำนวัตกรรมตัวนี้กลับไปใช้ที่บ้าน
ได้ค่ะ เพราะว่าในนวัตกรรมจะเป็นการสรุปเนื้อหาของทุกๆหน่วยการเรียนรู้ เด็กสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองเลย โดยที่เราสามารถสั่งงานทาง ตอนนี้เป็นยุคไฮเทค เป็นยุคเทคโนใช่ไหมคะ ก็เลยเหมือนครูสั่งงานปั๊บ นักเรียนสามารถไปค้นคว้าโดยใช้ องค์ความรู้จากเพลงเนี่ย ค้นหาความรู้ได้ด้วยตนเอง โดยที่เรามีการปฏิสัมพันธ์โดย ภาษาไทยทำอย่างไรไม่ให้เบื่อ ภาษาไทยทำอย่างไรให้เด็กจำ ภาษาไทยทำอย่างไรให้เด็กรัก นี่คือคอนเซ็ปต์ของตัวเองค่ะ
ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการใช้นวัตกรรมอย่างไรบ้าง
ผู้ปกครองก็มีความสุขกับที่ได้เห็นลูกได้นำกิจกรรมตรงนี้ไปใช้ที่บ้าน เพราะ การที่เขาเรียนแล้วเขาสามารถไปนั่งร้องเพลงไปทำการบ้านไปเนี่ย ผู้ปกครองถามว่าเพลงนี้เอามาจากไหน เด็กก็ได้ตอบว่าเขากับเพื่อนๆได้ช่วยกันทำในห้องเรียน ผู้ปกครองหลายๆคนก็ได้เข้ามาถามว่าทำไมไม่ลงไปสอนป.1 ป.2 บ้างครู ปีนี้ก็เลยขยับการสอนลงไปที่ป.1 และป.2 ด้วยค่ะ
ในกระบวนการเผยแพร่ หากมีผู้สนใจ สามารถติดต่อได้ที่ไหนครับ
เบอร์เธอส่วนตัวค่ะ 0802459446 หรือครับมีอีเมลนะคะ เดี๋ยวจะลงอีเมลให้ เดี๋ยวจะแจกแผ่นภาพเพลงให้ค่ะสำหรับ คนที่มาเยี่ยมบูธก็จะได้เพลงไปดูประกอบการสอนได้ในหน่วยการเรียนตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 เลยค่ะ
และนี่คืออีกหนึ่งโรงเรียนคุณภาพโรงเรียนบ้านสกำครับ
ขอบคุณค่ะ